เฉาก๊วยน้องหมูเด้ง เสิร์ฟคู่กับนมสดรสชาติหวานมันกับไซรัปบราวน์ชูการ์เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย
พร้อม
การทำซอสบราวน์ชูการ์ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลเฉาก๊วยนี่แหละค่ะ แปดสิบ กรัม ตามด้วยน้ำ แปดสิบ ml เปิดเตา คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมข้นเดือด ถ้าใครอยากได้บราวน์ชูการ์ที่เหนียวมาก หลังจากเดือดแล้วเนี่ยให้เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งได้ความหนืดที่ต้องการ ตอนที่ยังร้อนๆอยู่มันอาจจะยังดูไม่ค่อยเหนียวนะคะ แต่ว่าเมื่อตั้งทิ้งไว้จนเขาหายร้อนเนี่ยเขาจะค่อยๆเหนียวขึ้นนะ ส่วนตัวป้าป้าไม่ได้ทำเหนียวมาก ใครอยากได้เหนียวกว่านี้ให้เพิ่มเวลาเคี่ยวนะจ๊ะ อ่าดูนะ นี่เมื่อตั้งทิ้งไว้จนหายร้อนแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะหนืดขึ้นประมาณนี้เลย โอเค พักในส่วนนี้ไว้ก่อน ถัดมามาเตรียมในส่วนของนมที่เอาไว้ดื่มคู่กับเฉาก๊วยใช้น้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร แนะนำให้ใช้น้ำดื่มหรือน้ำต้มสุกนะคะ ตามด้วยนมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นมอันนี้จะใช้เป็นนมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ นมข้นจืด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม นมตัวนี้ก็พวกนมคาร์เนชั่น ทีพอต ฟาลคอน อะไรพวกนี้นะ ถ้าไม่มีใช้เป็นนมสดก็ได้นมข้นหวาน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ถ้าใครชอบหวานน้อยลดปริมาณนมข้นหวานได้ นมตัวนี้ถ้าใครจะทำแล้วดื่มเลยไม่ต้องการเก็บข้ามวันข้ามคืนนะคะ แนะนำว่าน้ำในสูตรเนี่ยให้ใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ ส่วนผสมจะได้เข้ากันง่ายๆก็แค่คนผสมให้เข้ากันจากนั้นดื่มพร้อมกับน้ำแข็งได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากชงเก็บไว้แล้วกินวันหลัง แนะนำว่าให้เอาส่วนผสมในหม้อไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ ไม่ผ่านความร้อนได้ไหมป้าเก็บแช่ตู้เย็นไว้มันจะเสียหรอ อาจจะเสียหรือไม่เสียก็ได้ค่ะ ต้องวัดดวงเอา แต่ถ้าเอาไปผ่านความร้อนมันก็จะชัวร์กว่าไง แล้วผ่านความร้อนทำยังไงป้า อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชงแล้วดื่มเลยนะคะ แนะนำว่าให้นำน้ำใส่หม้อหรือกระทะที่ใหญ่กว่าหม้อนม จากนั้นตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือดเบาๆ นำหม้อที่มีส่วนผสมของนมอยู่วางลงไป ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะ คนคนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งนมร้อน วิธีสังเกตว่านมร้อนแล้วก็คือว่าที่ผิวของนมอะค่ะ มันจะเหมือนมีไอน้ำลอยขึ้นมา ดูให้ดีนะ ต้องเป็นไอน้ำจากนมนะ ไม่ใช่ไอน้ำจากน้ำร้อนด้านล่างเมื่อนมร้อนแล้วยกขึ้น วางนมในอ่างน้ำแข็งทันที วางทั้งหม้อนี้เลยก็ได้นะคะ แต่พอดีหม้ออันนี้มันลงกะละมังด้านล่างไม่ได้นะคะ เลยต้องถ่ายใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบแบบนี้ จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน ถ้ายังไม่ใช้เนี่ยสามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้ประมาณ สองถึงสี่ วัน ระยะเวลาในการเก็บรักษาขึ้นกับหลายปัจจัยนะคะ เช่น ความสะอาดของขั้นตอนการทำ อุณหภูมิของตู้เย็น ในระหว่างที่นมเขายังร้อนๆอยู่แนะนำให้แวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะด้วยนะจ๊ะโอเค ถัดมามาทำในส่วนของน้องเฉาก๊วยหมูเด้งกัน นำพิมพ์รูปน้องหมูเด้งมา พิกัดพิมพ์อยู่ในช่องคอมเมนต์นะ พิมพ์แบบนี้ก่อนใช้งานให้ใช้มีดหรือกรรไกรกรีดให้เป็นแฉกแบบนี้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้สามารถนำวุ้นหรือเฉาก๊วยที่เซตตัวแล้วเนี่ยออกมาจากพิมพ์ได้ง่ายๆ ป้ามีพิมพ์แค่สี่อันนะคะ ดังนั้นป้าจะใช้สูตรที่ขึ้นอยู่ทางขวามือนะ ใครมีพิมพ์แปดอันก็ใช้สูตรที่ขึ้นอยู่ทางซ้ายมือได้เลย ใครมีพิมพ์มากกว่านี้ก็บวกลบคูณหารสูตรกันเอาเองนะจ๊ะ นำผงเฉาก๊วยมาป้าใช้ผงเฉาก๊วยของติ่งฟงนะ มีขายตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์เนอะ ถ้าใครจะทำหมูเด้งแปดตัวให้ใช้ผงเฉาก๊วย ยี่สิบสี่ กรัมบวกกับน้ำ หกสิบ มิลลิลิตร แต่ถ้าทำสี่ตัวก็ให้ใช้ผงเฉาก๊วย สิบสอง กรัมบวกกับน้ำ สามสิบ มิลลิลิตร คนผงเฉาก๊วยกับน้ำให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน นำน้ำอีกหนึ่งส่วนใส่หม้อแล้วต้มจนกระทั่งเดือด ถ้าใครทำเฉาก๊วย แปด ตัวให้ใช้น้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ถ้าทำสี่ตัวใช้น้ำแค่ เก้าสิบ มิลลิลิตร นะคะไม่งงเนาะ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่ผงเฉาก๊วยที่เราผสมน้ำเตรียมไว้ลงไปในหม้อ จากนั้นก็คนๆๆแล้วต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือด ช่วงแรกเนี่ยส่วนผสมมันจะดูเหมือนเป็นลิ่มๆเป็นเมือกๆไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวคนๆต้มๆไปเขาจะค่อยๆละลายไปเองนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมเดือดแล้วรีบเทใส่พิมพ์ทันทีภาพดูยากหน่อยนะคะมันมืดตอนเทใส่พิมพ์ต้องรีบจริงๆนะ เพราะว่าเฉาก๊วยเซ็ตตัวไวมาก ถ้ามันเซ็ตตัวแข็งเทไม่ทันให้เอาไปตั้งไฟได้เดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลาย ถ้าตั้งไฟแล้วมันแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเพิ่มได้เล็กน้อย โอเค เทใส่พิมพ์เสร็จแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัว แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็พอไม่ต้องฟรีซ เมื่อเขาเซ็ตตัวแล้วก็คว่ำพิมพ์ลง น้องก็จะหลุดโบ๊ะออกมาอย่างง่ายได้ โอเค มาดูการจัดเสิร์ฟนะจ๊ะ นำแก้ว สิบหก ออนซ์ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว วางน้องหมูเด้งลงไปสองตัว จากนั้นเติมนมที่เราผสมไว้ลงไป ราดไซรัปบราวน์ชูการ์ที่ด้านบน ชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ถ้าอยากหวานขึ้นไปอีกก็ใส่น้ำตาลเฉาก๊วยลงไปด้านบนโลด ปิดฝาซะหน่อยกันน้องหนีออกจากคอก ต้นทุนวัตถุดิบ ซอสบราวน์ชูการ์ เฉาก๊วย แล้วก็นมรวมกันจะอยู่ที่ สี่สิบสามบาทกับแปดสิบสตางค์ต่อสูตรหนึ่งสูตร ถ้าทำได้สี่แก้ว ต้นทุนวัตถุดิบซอสบราวน์ชูการ์ เฉาก๊วย แล้วก็นมต่อแก้วจะอยู่ที่ สิบบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ตัวนมที่ผสมไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครใส่น้ำแข็งเยอะ นมมันอาจจะเหลือนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ แล้วใส่ฮิปโปด้านบน สอง ตัวจะอยู่ที่แก้วละ สิบหกบาทสิบห้าสตางค์ ถ้าใครกลัวว่าใส่น้องฮิปโปลงไปในภาชนะทรงสูงแล้ว น้องจะดำดิ่งลงที่ก้นแก้ว ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ภาชนะเตี้ยๆแบบนี้ได้